ตกงานอีกแล้วสาวไทยวีเกษตร เออ ก็เป็นตามความคาดหมายบ่ได้มีหยังผิดพลาดดอกนานามาตกงานตลอด ผู้ลางคนนี่มาได้สี่เดือนบางคนก็มาได้สามเดือน อันนี้ปัญหานี่คือว่า อ่าเขาเจ้าเอาวีวีซ่า อี แปด ฤดูกาลมาแทนวีซ่า อี เก้า เอาวีเก้าออกเบิดเลยอันนี้เป็นผู้หญิงด้วยป่ะนี่ ได้เห็นได้ไหนพี่น้อง เออ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สนอง วรรณษาทุกท่านทุกช่องทางนะครับเด้อ เห็นว่าที่ผมบอกปัญหาไปกับทางอันทีมงานของ อ่า คุณพิธาเพิ่นนั่นน่ะที่ผมบอกไปเรื่องปัญหาว่า ปัญหาของวีเกษตรนี่คือว่าพอมันบ่มีงานมาเขาก็เอาออกนี่อันนี้ปัญหานี่คืออีกปัญหาหนึ่งเลยนี่ เกษตรตกงานหลายคักมีงานแนะนำบ่ค่ะสวนเก่าเอาวีอีเก้าออกเบิดเพราะเพิ่นนำเข้าอีแปดแทนตอนนี้ตกงานสามคนจากสวนเก่าอืมนี่ ผมก็เลยถามว่า เสียงยังวะเสียงลมผมเลยถามว่ามาด่วนไปไหนแล้วสินะเพิ่นว่ามาเดือนเจ็ดปีที่แล้วนี่ บัดที่นี่เดือนสิบเอ็ดเขาเซ็นให้ออกเลย ตอนนี้ลงงานอยู่ อ่าลงทะเบียนไว้ที่อุยอุยจองบูว่าท่านน่าจะลงเขตโพช่อนข่าวว่าท่านล่ามเพิ่นเลยจัดให้ว่าท่าน อุ้ยนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าปัญหาว่าเขาเอาวีซ่า อี แปด มาแทนว่าท่านเขาเจ้าลงทะเบียนเอาวีซ่า อี แปด มาแทนวีซ่า อี เก้า เอาออกเบิดเลยพะนะสามคน เออเอาผู้ละคนก็ว่าผมยานคนได้มาเด้ผมออกมาเว้าแบบนี้หั่น มันยานคนได้มาตัวว่าท่าน เว้าบ่อยากให้คนมาผมบ่ได้ว่าผู้ใดสิมาก็มาล่ะแต่ว่า งานเกษตรนี่คันมาแล้วหมู่เจ้าอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้จังซี่นะ มื้อนี้ทักมาหาผมสองคนอีกคนนึงทักมาหาผมอะไร อีกคนนึงก็ทักมาหาผมว่า พอรู้จักงานสวนที่รับคนวีไหมคะตอนนี้พอดีลงว่างงานไว้แล้วไม่มีข้อความเข้า เลยว่าซั่น เกษตรผู้หญิงหางานยากมากค่ะว่าซั่นเห็นบ่นั่น อืมโอ้ยผมก็เรียกว่ามามานานหรือยังว่าก็เลยถามเพิ่งมาได้สามเดือนค่ะ ลาออกเพราะนายจ้างไม่ดีเงินไม่ตรงชอบลวนลามชอบลวนลามค่ะว่าซั่นตอนนี้ลงว่างงานไว้เขตอึมซองค่ะว่าซั่นโอ้ย อืม ผมก็เลยว่าโอ้ยแย่จังครับยิ่งหน้าหนาวด้วยผมก็เลยว่าเนาะเพิ่นว่าใช่ค่ะกลัวงานไม่มีแล้ววีหลุดมากค่ะว่าซั่น แล้วมาที่นี่ก่อนหน้านี้ทักมาหาผมน่ะ อ่า ก็ว่าบ่มีงานนะ เหลือเวลาแค่เจ็ดวันจะหมด วีวีซ่าจะหมด ผมก็เลยมือมือว่านก็เลยทักไปไอ้มีคนว่าอยากได้คนผมบ่รู้ว่าเขาเจ้าคุยกันได้ไหนให้เบอร์โทรเบอร์โทรกันไปแล้ว นะครับเหลืออีกแค่สี่วันบัดนี้ มื้อนี้ นับจากมื้อนี้เหลือสี่วัน วีซ่าก็จะหลุดแล้วจักสิไปจังไหนตัวว่าซั่นเป็นผู้หญิงอีกนี่ก็ดี โอ้ยตามตายตายตายสนอกผมก็จักสิว่าจังได นี่แหละพี่น้องผมก็จักสิซอยเพิ่นได้จังไดแหม ยังเป็นผู้หญิง เอาหางานกันหางานบ่ได้เฮ็ดจังไดบัดนี้พระเจ้าต้องวีหลุดวีซ่าหลุดบ่ ไปเป็นผีน้อยบ่หรือว่าสิเขากลับบ้านเขาเพิ่งมาสามเดือนสี่เดือน ที่ผมเว้าไปมันก็บ่มันก็บ่ได้ผิดอหย่างนี้ผมบ่ได้เว้าหยังผิดไปเด้ นะครับ คือปัญหาหลักเลยที่ผมบอกไปคือวีซ่าเกษตรนี่ล่ะ อืม เห็นบ่ล่ะมันก็แม่นความผมบ่ปุ๊บปั๊บก็มีคนทักมาหาผมเลยสองคนสามคน นะครับ พี่น้องพิจารณาเอาผมบ่ได้เว้าให้ผู้ใดย้านดอก ผู้อยู่นี่เขาก็คือว่าล่ะเขามาบางคนเขาก็บ่เว้าดอกเขาก็ไปเลยเขาก็โดดไปเลยจังซี่แหม นะครับฝากพี่น้องแค่นี้ล่ะผู้ใดมีงานก็ ทักมาหาผมเนี่ยขอวีซ่าเกษตรนะครับสำหรับผู้หญิง ขอวีซ่าเกษตรนะครับ อ่าวีอื่นไม่เอานะครับวีซ่าเกษตรอย่างเดียว เพราะว่าเขาสอบมานะครับ มาได้สามเดือนก็มีสี่เดือนก็มี นะครับ อันผู้ใดว่าอันเป็นตะประโยชน์เป็นตะซอยเหลือกันกะคอมเมนต์มาได้ทักทายมาได้นะครับพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้สนอง วรรณษาเพื่อทำคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับหากินข้าวอาบน้ำกันพี่น้อง